อันนี้ก็จะเป็นบ้านพักของเรานะครับ บ้านต้นไม้แม่กำปองนะครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไป ดูพระอาทิตย์ตกทะเลหมอกชมวิวเชียงใหม่นะครับค่ำคืนนี้เราอาจจะได้เห็นวิวในเมืองเชียงใหม่แสงสีเสียงนะครับไอ้แสงสีในเมืองเชียงใหม่นะครับไปเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนกัน ถ้ามีสัมภาระเยอะนะ เขาก็จะมีตัวนี้ครับเป็นรอกนะ เป็นรอกที่จะ อ่าดึงเอาสัมภาระเราขึ้นไปได้นะครับผม นี่ให้ดูตรงนี้นะฮะแล้วเขาก็จะ ใช้กว้านนะเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูด้านบน ด้านบนจะเป็นกว้านไฟฟ้า นู่นนะครับ ขึ้นไปถึงข้างบนเลยเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปขึ้นทางบันไดกัน นี่ครับกว้าน นะ ก็จะใช้กว้านตัวนี้ในการดึง เอาสัมภาระเราขึ้นมานะครับผม อันนี้นะครับ เฮือนแม่สีเป็นบ้านต้นไม้เนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่า ข้างในจะเป็นอย่างไรบ้าง เปิดประตูเข้ามาก็จะเจอ อ๋อเตียงนอนเรามีของแล้วได้ไงวะ อ่าพอดีเขามีคนมาขนมาให้เนาะเขาจะมีรางเลื่อนเลื่อนขึ้นมานะ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็น อ่าที่ล้างหน้าเนาะ ติดอยู่กับ ห้องน้ำเดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำก่อนเลยนะครับเป็นบ้านเดี่ยวนะมีห้องน้ำ มีโถสุขภัณฑ์ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับน่าจะเป็นระบบ อ๋อเป็นระบบไฟฟ้านะ โอเคห้องน้ำใหญ่นะ ใหญ่โตก็ไปดูเตียงนอนเรา เป็นแบบเตียงคู่อ่ะเตียงเดี่ยวสอง สองที่นอนนะครับ อืมแล้วก็จะมีสระน้ำอยู่นอกบ้าน ด้วยนะ น้ำนี่น่าจะได้มาจากน้ำตกแหละนะครับผม ไล่เลื่อยขึ้นไปเป็นบนต้นไม้จะมีทางเดินนะเป็นสกายวอล์ก ระหว่างต้นไม้นะอันนี้เรามองจากมุมนี้จากห้องพักของเราเลยนะ จะเดินไปตรงนู้นก็น่าจะเป็นที่ถ่ายรูปแล้วเนาะ นี่ระหว่างต้นไม้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพา เพื่อนๆเดินขึ้นไปชมทางด้านนู้นนะเดี๋ยวเราต้องออกจากห้องเราไปก่อนไปกันครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมในส่วนของ อ่า coffee shop นะเป็นร้านกาแฟด้วยนะครับผม มีเม็ดกาแฟขายด้วย ส่วนแรกก็จะเป็นร้านกาแฟสามารถจะสั่งกาแฟดื่มได้เลยนะครับตอนนี้ ครับผมแล้วก็ส่วนนี้จะเป็น วิวพาโนรามา แพนให้เพื่อนดูรอบๆก่อนเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินไปดูส่วนหน้าเขาบอกว่า มันสามารถที่จะ มองเห็นวิวตอนกลางคืนใน เมืองอ่าเชียงใหม่นะครับจะเห็นแสงสี ไปดูวิวที่ชมวิวคืนนี้เขาจะมีเป็น คาเฟ่นะ ผู้ปกครองระวังเด็กด้วยห้ามขึ้นไปนั่งบนราวโอเค อันนี้ก็จะเป็นป้ายบ้านต้นไม้แม่กำปองนะครับ ตรงนี้คือจุดชมวิวนะครับผม เช้าๆอาจจะมีทะเลหมอกคืนนี้เราจะเห็นแสงไฟจาก เมืองเชียงใหม่นะครับผมหลังนู้นถึงจะเรียกว่าเป็นบ้านต้นไม้จริงๆนะมันอยู่บนต้นไม้เลย โอเคเดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่า ชอบมากชอบมากถ้าเป็นหลังนี้เนาะ อ๋อมันอยู่บนต้นไม้จริงๆเลยนี่ถึงจะเรียกว่าบ้านต้นไม้เนาะจะถ่ายให้ดูนะอันนี้จะเป็นทางขึ้นนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นมุมถ่ายรูปแหละเนาะ บ้านต้นไม้แม่กำปอง โอเคเดี๋ยวเรามาดูวิวทางด้านนี้ อันนี้ไปที่ทางเดินกลับเนาะมันก็จะมีป้ายให้เห็นแต่เมื่อกี้เราไม่ได้ดูป้ายใช่ไหม โอเคก็จะประมาณนี้นะมีป้าย อ่ะโอเคไป แล้วก็ เดินลงอีกทางหนึ่งนะ อันนี้ก็จะเป็นทางลงนะครับผม ทางลงของเราก็จะเดิน อ้อมลงไปจนถึงทางนู้นนะเป็นทางลงอีกทางหนึ่ง ไปเดี๋ยวเราจะพาเดินลง อันนี้เป็นทางเดินระหว่างต้นไม้เลยนะครับผมเขาจะสร้างไว้ ต้นไม้สูงนะเนี่ย ไปเดี๋ยวดูกันตามมุมต่างๆ นั่นนะครับจะเห็นเป็นทางรถ เดี๋ยวเราไปต่อบ้านแม่กำปองคงไปทางด้านนู้นเนาะ โอเค ไปกันต่อ อืม อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่ง นี่อีกหลังหนึ่งอ๋อหลายหลังเนาะที่นี่ โอเค เดี๋ยวเราลงข้างล่างกันเลยดีกว่า อันนี้บ้านอิงดาว เราจะมากินกาแฟแล้วดูวิว ที่หมู่บ้านกันเนาะอ่ะไป กินกาแฟหอมฉุยเลย
สั่งเป็นเส้นร้อนเส้นร้อน
เพชรร้อนเนาะ
เออจ้ะจ้ะ
ตรงจุดนี้ก็จะมองเห็นวิวหมู่บ้านแม่กำปองเนาะ อืม ที่เขาจะมา ถ่ายรูปกัน เนาะ สามารถจะสั่งนะฮะอาหารเครื่องดื่มได้ วันนี้เราก็ คงมานั่งจิบกาแฟก่อนละครับผม เดี๋ยวดูบรรยากาศอีกมุมหนึ่ง อันนี้คือสุดเขตเชียงใหม่ เดี๋ยวผมจะเดินไปลำปาง เดินเท้าไปเลยนะลำปางเนี่ย แวบ นี่ผมข้ามมาแล้วนะ ทางนี้คือเขตจังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้ผมยืนอยู่ในพื้นที่ของลำปางนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินจากลำปางไปเชียงใหม่ เดินเท้าจากลำปาง ข้ามมาเชียงใหม่ โอเค ตอนนี้ผมเข้ามาสู่เขตเชียงใหม่ เดี๋ยวผมจะให้ดู ตรงนี้คือจุดชมวิวกิ่วฝิ่นแล้วเนาะ ทางก่อนจะขึ้นก็จะมี ที่ทำการน่าจะเป็นที่ทำการอุทยานหรือเปล่าไม่รู้เนาะ นี่ครับ ป้ายกังหันน้ำผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยนะครับผม อันนี้ก็ถ่ายให้กับเพื่อนๆ โอเค เรากำลังเดินเท้าขึ้นไปที่ กิ่วฝิ่น นะ เหมารถขึ้นมาเพราะว่าทาง ทางชันแล้วก็ ทางแคบแล้วก็มีบางช่วง คือ รถเก๋งไม่น่าขึ้นอ่ะ เอาง่ายๆ ทางไม่ได้น่ากลัวนะ แต่ว่า สงสารรถ ไม่มีคนเลย เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันที่นี่เสร็จเราจะลงไปที่ น้ำตกแม่กำปองนะ เราจะไปถ่ายทำเดี๋ยวนี้จะให้ดู บรรยากาศรอบๆตรงนี้ก่อนเนาะ ที่ความสูง จากระดับน้ำทะเลปานกลาง หนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ด เมตร เดี๋ยวเราจะไปดูตรงส่วนจุดที่เขาถ่ายรูปกันเนาะเอา จอดับอีกแล้ว นี่คือ กิ่วฝิ่นแจ้ซ้อนมันเป็นอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนเนาะ อืม จะให้ดูว่านี่คือ สิ่งที่เรามองเห็นก็คือ เขาด้านล่างเนาะ นี่คือส่วนของ จุดชมวิวเนาะเป็นที่ยืนถ่ายรูปกัน แต่เราขึ้นมานี่ตอนนี้ สถานที่นี้ไม่มีใครแล้วนอกจากเรา ร้านเท็ดดูคาเฟ่จะมีสะพานแขวนให้เราเดินนะครับ อ่าเท็ดดูคอฟฟี่คอฟฟี่นะ ชำระขึ้นสะพานแขวนหนึ่งร้อยบาทต่อท่าน ถ้ากินกาแฟไม่รู้ต้องชำระป่ะ นี่คือบริเวณร้านเนาะ มีทานน้ำไหล ซึ่งทานน้ำเนี่ยมันก็ไหลมาทั้งหมู่บ้านอยู่แล้วล่ะเนาะ ไหลผ่าน ลงมาทางด้านล่างมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ ร้านกาแฟกันว่า ถ้าเรากินกาแฟแก้วเดียวจะเสียค่าอะไร เพียงใช้บริการคาเฟ่ก็สามารถขึ้นสะพานแขวนได้ฟรี ใช้บริการหนึ่งออเดอร์ต่อหนึ่งท่าน
อยู่ด้านหน้าเลยนะคะ
กี่โมงปิดสี่โมงเหรอ
สี่โมงครึ่ง
สี่โมงครึ่งโอ้ยทันเหลือเฟือ
ใช่
อันนี้คนละหนึ่งเมนูขึ้นสะพานได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะสะพานจะเป็นทางออกนะคะ ลูกค้าต้องรอรับเครื่องดื่มทานให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วก็ขึ้นไป
อ๋อ แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ออกทางนู้นเลยอ๋อ
ใช่ค่ะมันเป็นไปมันจบกับที่จอดรถที่ลูกค้าเดินลงมาค่ะ
บรรยากาศในเทดดูคาเฟ่เนาะเมื่อเข้าลงมาแล้วจะสั่งอาหารเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าสั่งกาแฟเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะ มีที่นั่ง จิบกาแฟได้ โอเค ไปกัน เรากำลังจะขึ้นสะพานแขวนของเชดดูคอฟฟี่ พร้อมกับแก้วกาแฟพลาสติก นี่ถ่ายลงไปข้างล่าง ร้านกาแฟที่อยู่ข้างล่างเนาะ อ่า นะตอนนี้เราก็จะย่ำไปแล้ว มันน่ากลัวตรงมันยวบนี่เราอะเดินแล้วแม่งยวบ คือจริงๆก็ถามว่า ถามว่ากลัวไอ้สะพานนี่ไหมไม่ได้กลัวนะ แต่กลัวแบบไอ้ที่เหยียบมันแม่งหัก แม่งเป็นเหล็กตะแกรงแบบ ขึ้นสนิมเปล่าวะ คือถ้าตาเราไม่มองอ่ะ ถ้าเราไปเหยียบลงตรงช่องว่างๆอ่ะ แม่งโคตรน่ากลัว เนี่ยไอ้ช่องว่างๆเงี้ย ถ้าเหยียบไปเงี้ย กลัวแม่งทะลุอ่ะ เออ ถ้าเหยียบบนเหล็กอ่ะไม่มีปัญหาหรอกนะ แต่เวลาเดินมันก็จะเด้งๆยุบๆหน่อย อย่างเงี้ย <laughs> เสียไปกี่ร้อยวะเนี่ย ก็เรียกว่าค่ากาแฟสองท่านรวมกันก็น่าจะต้องเกินสองร้อยแหละ เพราะว่าเขาเก็บถ้าไม่ซื้อของเลยก็หนึ่งร้อยบาทต่อท่าน ยิ่งเดินใกล้ถึงแม่งยิ่งเด้ง <laughs> แม่งยวบดีเว้ย ก็เสียวเลยอันนี้ก็จะเป็นบ้านระเบียงวิว เป็นอีกที่หนึ่งที่จะถ่ายเห็นวิวพาโนรามาของหมู่บ้านแม่กำปองด้านล่างเหมือนกันนะครับผมนี่ก็ถ่ายดูเดี๋ยวอาจจะติดคนอื่น เดี๋ยวเราถ่ายมาให้ดูเนาะอันนี้ก็จะเป็นวิวพอๆกับอ่าอีกข้างนึงนะครับผมเมื่อเช้าที่เรามาถ่ายแล้ว ตอนนี้แสงอาจจะแข็งนิดนึงนะครับ ก็เป็นเห็นหมู่บ้านแม่กำปองอยู่ด้านล่างนะครับผม วิวไม่ไม่ต่างอะไรจากเมื่อเช้านะ แต่ว่าแสงแข็งมาก เดี๋ยวเรากินน้ำแล้วคงกลับนะบ้านระเบียงวิว แม่กำปอง
เก็บหัวใจที่ถูกความรักทิ้งขว้าง เดินผ่านทางที่โรยด้วยหยดน้ำตา ใจที่ยังมีแผล รอรักแท้เข้ามา ช่วยเยียวยาให้เจ็บมันจางจากใจ
อันนี้ก็จะเป็นอาหารเช้าของเรานะครับ ที่บ้านต้นไม้แม่กำปอง เป็นชุด American breakfast พร้อม กาแฟหอมกรุ่น